ห่อสีดาเด้อพี่น้อง บ่ห่อแมงวันทองเจาะ ห่อไว้กันแสงห่อกระดาษแล้วก็ถุงยางห่อ ถุงยางอยู่ข้างใน เอาถุงยางห่อใส่ข้างนอก
ถ้าบ่ห่อนี่ แมงวันขี้ใส่แม่นบ่
แมงวันทองขี่ใส่
อ๋อ
แล้วมันก็จะเน่าแบบหน่วยนี้ มันก็จะเน่าแบบนี้บ่ได้กิน บ่สวยเน่า อ๋อ มัดถุงยางดีๆ เกี่ยวสองรอบแล้วก็มัด มัดแน่นๆก็ดึงออกมันโป่งๆ จะบ่ได้รัดหน่วยเวลามันหน่วยใหญ่ สิ เรียบร้อย
อ๋อ แล้วก็ได้หนึ่งผล
ไปอีกหน่วยใหม่ กิ่งมันออกนี่ใบมันออก ทำความสะอาดให้มันก่อน ใส่กระดาษห่อก่อน อย่ามัดจังซี่ แล้วก็พับลงมา พับลงมา ดึงออกให้มันตึงๆ แล้วก็ถุงยางห่อ มัดแน่นๆ เกี่ยวรอบนึง แล้วก็มัดอีกรอบนึง แน่นๆเลยจ้ะ เรียบร้อย เอามาอีก อันนี้บ่งามควรสั่น นี่ทิ้งเลย จะบ่ได้แย่งอาหารหน่วยที่เราเลือกไว้ อ๋อสิ กระดาษขีดปั๊บกระดาษนี่เราตัดก่อนเด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ตัดกลางเราก็เอาหมุงกลางนี่ซุบ กับพับมาจั่งซี้ มาจั่งซี้ พับลงมารอบหนึ่ง รอบที่สองพอ อยากใส่ ถ้าบางคนก็สิเอาถุงเอากระดาษไว้นอก แต่ว่าเวลาฝนตกกระดาษมันสิเปื่อย หมากฝรั่งเราก็สิบ่ทันได้ขาว กระดาษสิเปื่อยก่อน เราเอากระดาษไว้นอก นี่กระดาษไว้ข้างในสิบ่เปื่อย ก็สิหุ้มกันแสง สีดาเราก็สิขาว หน้าหน่วยที่ไทยหน่วยที่เราห่อแล้วแล้วมันสิเป็นจั่งซี้จ้ะ เปิดออกมามันก็สิขาว ผิวก็สิสวย
อ๋อน่ากินเนาะ
แมง แมงวันทองสิบ่เจาะ ถ้าเราบ่ห่อสิเป็นแบบนี้ แมงวันทองเจาะ ลูกก็สิบ่ใหญ่บ่สวย แมงวันทองเจาะแล้วมันเน่าแล้ว ถ้าเราห่อก็สิใหญ่สวยน่ากิน นี่อันนี้เน่าแล้วเนี่ย เป็นหนอนแล้ว ข้างในมีแต่หนอนแล้วนี่
อืม
หน่วยนี้ที่ห่อ ผิวก็จะสวย น่ากิน ผิวขาว หวานกรอบ